สอบครูผู้ช่วยสพฐหกแปดเลือกเขตยังไงให้รอดไปถึงด่านสุดท้าย เพราะปีนี้การเลือกเขตยากยิ่งกว่าสควิดเกมอีกค่ะ ใครไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูแอมมี่ไว้นะคะ ใครกดติดตามครบ หนึ่ง เดือนคะแนนสอบดีขึ้นแน่ต่อไปนี้นี่คือ สาม เทคนิคในการเลือกเขตให้ประสบความสำเร็จ โดยครูแอมมี่สอบบรรจุได้อันดับที่ หนึ่ง สอง ปีซ้อน เรื่องที่ หนึ่ง ที่ต้องรู้คือเราต้องสำรวจนะคะจากทั้งประเทศเลยว่ามันมีเขตไหนบ้างที่เปิดเอกของเราค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเขตนั้นเขาไม่เปิดนะคะ เราก็ไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะไปสมัครได้ถูกไหมเทคนิคที่สองค่ะ ก็คือคุณจะต้องไปดูบัญชีนะคะ ที่เขาเรียกของปี หกหก ค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดบัญชีถึงปี หกแปด นี้แล้วถูกไหม แล้วมาเทียบกับยอดโฟกัสอัตราเกษียณนะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาเรียกเออใกล้หมดแล้ว แล้วก็อัตราเกษียณมันเหลือเยอะ โอกาสที่คุณจะได้นะคะ ในการที่เรียกบรรจุรอบนี้ก็มีสูงค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ ก็คืออย่าให้ทำเลทองกลายเป็นทำเลกอง สิ่งที่คนเขาลือๆกันว่าโอ๊ยอันนั้นทำเลทองนะ แล้วพอทำเลทองมากๆ คนก็จะไปแห่ไปรุมกันค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสุดท้าย ทำเลทอง มันก็กลายเป็นคู่แข่งอะค่ะ เยอะมาก เทียบง่ายๆนะคะ ดูอัตราเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าไปเขตที่แบบเออคนไม่ได้เยอะไม่ได้แห่มาก อัตราอาจจะเป็นหนึ่งต่อยี่สิบ หนึ่งต่อสามสิบ แต่ถ้าเกิดเป็นทำเลแบบทำเลทองนะ แล้วคนแห่รวมกันเนี่ย อาจจะกลายเป็นหนึ่งต่อร้อยหรือหนึ่งต่อสองร้อยได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราเองจะต้องวางแผนให้ดีค่ะว่าจะทำยังไงให้รอดถึงด่านสุดท้าย วิธีการคือให้เราหาข้อมูล สิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกเขตคือต้องหาข้อมูลสืบหาข้อมูล อย่าฟังแต่เขาเล่าว่าค่ะ ต้องหาข้อมูลให้ดีนะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ครูแอมมี่สอนวิธีการวางแผนการเลือกเขตไว้นั้นละเอียดกว่านี้เยอะที่อยู่ในคอร์สสพฐหกแปดค่ะ และตอนนี้นะคะ ครูแอมมี่ก็อยู่ที่เสาชิงช้านะคะ มาอัดที่เขาโปรโมทเรื่อง Squid Game นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากจะพึ่งพาเรื่องของการเลือกเขตแล้ว อย่าลืม อ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าความรู้เท่านั้นค่ะที่จะทำให้เราคะแนนสูงสูงแล้วมีโอกาสนะคะ ที่จะได้บรรจุอันดับดีๆค่ะ ประชาสัมพันธ์รอบสุดท้ายนะคะ คอร์สติวสพฐหกแปด ของครูแอมมี่นะคะ ติวครบทุกเนื้อหาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง วิเคราะห์ข้อสอบเก่าและแนวข้อสอบพิซซ่ามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ข้อ สอนครบทั้งภาคกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะ ยกเว้นวิชาเอกแล้วก็คณิตนะ และนอกจากนี้นะคะ ใครสมัครตอนนี้ได้ของแถม สี่ ชิ้นเลยนะคะ มีทั้ง mind map ไฟล์เสียง แล้วก็คอร์สติวคืนหมาหอน แล้วก็ระบบการดูแลแล้วติวผ่านเว็บไซต์ได้ ใครสนใจติวกับครูแอมมี่พิมพ์คอมเมนต์ตรงนี้นะคะว่าสนใจปลอคลาสนี้ปิดรับสมัครวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถ้าไม่มาสมัครตอนนี้เจอกันอีกทีปีหน้าเลยจ้า ใครสนใจพิมพ์สนใจค่ะ